พี่เอมวันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไร วันเกิดพี่เบน
เกิด
อ่ะปลุกพี่เบนหอมแก้ม พี่เบนครับ
เบน
พี่ อาบน้ำไปไหนอาบน้ำไปไหน
พี่เบน
ไปทำบุญครับ
ไปหาบุญ เบน
พี่เบนครับไปหอมแก้มเลยหอมแก้มเลย หอมแก้มพี่เบนเลย หอมเลย เอาตื่น ตื่นปลุกสิเบนครับตื่นครับ
ได้เบนกิน
ตื่นได้แล้วครับ
เบนกินได้
ตื่นได้แล้ว
จูตับจู
ไปไหนครับ
ไปสบายสบายครับ
อ๋อพี่บีเอ็มวันนี้วันอะไรครับ วันเกิดใครครับ วันเกิดพี่เบนครับรักพี่เบนไหมหันหน้ามานี่ก่อนรักพี่เบนไหมครับ รักพี่เบนไหม ไหนหอมพี่เบนก่อนรักพี่เบนต้องทำไง Happy birthday to you ยังไง Happy birthday to you ร้องเพลงก่อนเร็ว เที่ยง <laughs> รักพี่เบนมากไหม
มาก
แล้วเอาของขวัญอะไรให้พี่เบนให้อะไรพี่เบนครับ มีของขวัญไหม มีไหมมีของขวัญไหม
ถ้าไม่มีโดนเตะ
อุ้ย จุ๊บก่อนจุ๊บเบนก่อนจุ๊บเบนไงจุ๊บเบน
เอาน้ำลายมาทำไมเนี่ย
ไปทำบุญครับ
ทำบุญกัน
ทำบุญ
ทำบุญกันทำบุญกัน
หากัน ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สุจินัง วัตเมธานัง อาสวะขยาวะหัง นิพพานัง ปัจจโยโหตุ
สาธุ
สา
สาธุไงสาธุ
เอามาประเคนมาเร็ว
ปาพี่เบนมา
เร็วมา
เบนมา
มา
จ่าย่าเนี่ย
เอามาจับ
มานี่ยืนนี่ยืน
เอาจับ
<laughs> นู่นจับของ
จับของลูก
นี่จะเนี่ยเนี่ย
จับของ
ตาครับ วันเกิดนะครับ วันนี้มาทำบุญให้ตาด้วยครับ สาธุ
อันนี้ไปให้ตา
ถือพวงมาลัยดีๆสิถืออย่างนี้
ไหว้ปู่ที่นู่น
ถืออย่างนี้สิลูก
ปู่ไปไหว้ตาก่อนไหว้ตาก่อน
ก่อนลูก
ไปนั่งไหว้
วางวางโอ้ยขีด เอาวางวางวางโอเควางเอาวางโอเคครับ
จ้า
ทุกครับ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 
เบนซ์เบนซ์
เฮ้ยเฮ้ย ป้าครับตกใจตกใจ
ตกใจอะไร
เฮ้ย
เดินไปดิ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ก็เดินไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ตกใจ
ตกใจอะไร
ตกใจ มันตกใจ
ไม่ตกใจอะไรก็เดินไปดิ
มันตกใจหน่อย
ตกใจหน่อยอะไรล่ะก็เดินไปสิ
ปล่อยหอยครับ
เทดิเทเองเลยเทไปเลยลูกเทย่าจับอยู่เทไปเลย
ไปดีนะโชคดีนะ อ่า อะไรครับ ปลาดุกมีปลาดุกปลาหมอ สาธุ สาธุเอ็มสาธุด้วย ธุ
ชีวิตของลูก
อ่ะป้าเอาไปด้วยอ่ะ
มา ครับเอามาปล่อย
ปล่อยปลาอ่ะไป
เบนนี่ที่ลูกอ่ะพี่เบนอ่ะเบนถือ
อ่ะวางเลย
ปล่อยเลยปล่อยไปเลยลูก
ปล่อยเลยครับ
เอ็นสาธุ ทุกหมดโศกแล้วนะ
แข็งแรงแข็งแรงครับไปดีนะ